มาแล้วมาแล้ว ไปไหนเนาะศิลปินสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ <laughs> โอ้นักร้องที่นี่
จ้า
นะนักร้องเพชรลำเพลินว้าน้องยังนี่น้องยังนี่
น้องนีน่าอาภัสรานามวงษาเพชรลำเพลินจ้า
ป้าน้องนี่นะอาภัสรานามวงศาเพชรลำเพลินจ้าสิไปไสครับเมื่อนี้สิไปไส
มื้อนี้พ้อกับน้องนีน่าได้ที่ จังหวัดสุรินทร์อำเภอสำโรงทาบบ้านโนนบุรีจ้ะ
บะ บ้านนนบุรี
จ้า
อำเภอ
สำโรงทาบ
สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
จ้า
โอ้จังหวัดสุรินทร์อำเภอสำโรงทาบบ้านนนบุรี <laughs> เออถือว่ามื้อนี้ใช่ล่ะใช่ล่ะผู้จัดการผู้จัดการอยู่ไสผู้จัดการผู้ใดแน่มื้อนี้ใช่ล่ะใช่ล่ะฮะผู้จัดการใช่ล่ะนี่บ่
ดีค่ะ
<laughs> ป้าตัว
ครั้งแรกเด้อพี่น้องครั้งแรกที่น้องนีน่าออกงานรับเชิญเดียวค่ะ
อืม
นะคะ เขาจะขึ้นเวทีคนเดียวและถ้าเบิ่งว่าเขาสิเขาสิอ่าทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน
ปาด
มั่นใจบ่ลูกมั่นใจบ่
โอ้มื้อเนี่ย
อีหลามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เก้าจุดเก้าเก้าจ้า
<laughs> โอ้ก็สิจวดกันแต่มื้อแรงไหมปาด
ใส่เห็นสคริปต์เพลงเขาไป
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งสคริปต์เพลงให้พ่อดูเนาะลูกเนาะเดี๋ยวส่งสคริปต์เพลงให้พ่อเบิ่งเนาะว้าจวดเลยนะ
ปาดโอ้ สายจวดมันต้องจวดอย่างเดียวเด้ลูกอ่า
เออ
เออต้องจัดให้เลยนี่ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่ละ
มั่นใจเนาะ อ่าทีลาขึ้นเวทีงานรับเชิญครั้งแรก ทุกทุกทุกคนต้องมีครั้งแรก
มี หมายถึงว่าอ่ารับเชิญเดี่ยวเลยใช่ไหม
ใช่
นี่บัดนี้มื้อนี้
ต้องมีครั้งแรก
จริงๆแล้ว
ถ้าไป ถ้าสมมติว่าครั้งแรกเขาผ่านหรือว่าเขาทำออกมาโอเคก็คือพ่อกับแม่ก็สิให้เขารับงานเดียวนำใช่ใช่ใช่นี่แหละ
สบายเลยโอ้นี่ วัยสิบขวบนะครับตอนนี้วัยอายุยังสิบขวบยังไม่ถึงสิบเอ็ดขวบเลยนะครับวันนี้ถือว่ามื้อนี้วันมหาเสน่ห์วันจันทร์วันจันทร์วันมหาเสน่ห์นะครับจะออกทำงานวันแรกวันนี้ถือว่าโอ้พ่อตื่นเต้นแทนนะ
อ่า
<laughs> พ่อตื่นเต้นแทนมีความรู้สึกยังไงมื้อนี้เอาถามก่อนถามก่อนอ่ะถามถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังสิครับความรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นจ้ะ
ตื่นเต้นเพลงที่สิร้องได้มื้อนี้นี่อ่าถือว่าทำการบ้านมาดีป่ะน่ะ
จ้ะ
ที่ไปขึ้นเวทีนี่
มาก็ท่องตะกี้จ้ะ
หัวกระทองตะกี้
หมายถึงว่าคนทวนคนทวน
โอ้ทวน
ใช่
หัวกระทองตะกี้เอาให้แม่นเด้อยางตำผู้เดียวนี่ประมาณจักเพลงเอา
อ่าลงลงให้เขาประมาณเจ็ดเพลง
อ้วนน่ะ
เจ็ดเจ็ดประมาณ
เจ็ดถึงสิบเพลงมั้ย
เจ็ดถึงสิบเพลงใช่
นี่มันจังเอาอยู่นี่ลูก
ประมาณนั้น
เก้า
เก้าเพลง
เก้าพุ่นอ่ะโอ
ประมาณนั้น้ใช่ใช่เพราะว่าก็คือหันลองเดียวก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณอ่าเอาเอาคืออย่างหลายก็สิบเพลงเนาะอ่ะสิบเพลงแต่ว่าก็สิมีเพลงสาเพลงหยังไปขันนำ อืม
ห้ามไปงวกซ้ายงวกขวาเด้ขึ้นไปถึงเวที <laughs> ต้องมั่นใจ entertain นี่ต้องการ entertain นี่มื้อนี้ปล่อยเฮ็ดเต็มที่แล้ว เวลาพูดเวลาเว้าไม่กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหน้าฮ้าน เว้าเวลาเดินไปหลังเวทีพอคนก็ต้องมีสัมมาคารวะลูก อ่าหวัดดีแล้วก็ยกมือไหว้ยกสองมือไหว้อย่ายกมือเดียวนะเป็นเป็นเด็ก
ใช่
ยกสองมือค่ะ จับอะไรอยู่ก็ต้องวางก่อนก็ได้แล้วก็ไหว้ ไหว้ให้ดูสวยงาม
ครั้งแรกหนูต้องทำออกมา ถือว่าต้องทำเอาดีที่สุดนะลูกเนาะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างแต่ว่าต้องเอาดีที่สุดโอเคไหมคะ
โอ
อ่า
้ พี่น้องครับ ศิลปินในค่ายเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินเรคคอร์ดค่ะ
ถือว่าเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุด นี่ครับเมื่อนี้จะออกรับเชิญ เป็นครั้งแรกอ่าลูกสาวนะครับทายาท หมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละน้องนีน่าอาภัสรานามวงศาหัวหน้าน้อยนี่ครับอ่าเมื่อนี้เป็นเทื่อแรกโอ้ย <laughs> จริงๆเนี่ยเอาพอจะพูดให้ฟังงานนี้เจ้าภาพเขาจะอ่า เอาแค่ศิลปินพระเอกนางเอกไปส่วนหนึ่ง แต่ที่นี่เจ้าภาพเพิ่นอาจจะไปเห็นมือครับอ่าน้องร้องเพลงอยู่บ้าน
ใช่ที่ว่าเราไปรับเชิญมานั้นนะลูกหนูจำได้ปะ
วันที่ไปจุดบั้งไฟด้วย
ที่หนูขึ้นรับเชิญกับแม่
อยู่ตำบลก้านเหลืองอ่ะ
ใช่นั่นแหละเจ้าภาพพนิดอยู่บ้านนั่นเขาเลยบอกว่าอยากได้น้องนีน่าค่ะ
นั่นแหละ โอ้เห็นร้องมือนั่นนะครับ
เงินค่ะ
ได้งานเลยครับวันนั้น
ใช่ใช่
ต่อเนื่องนี่ก็ขอบคุณ
แม่ก็เลยว่าอีหยังกะตามแม่บอกเขาบอกว่าอีหยังกะตามมันต้องมีครั้งแรกงานทุกงานจะมีครั้งแรก ที่เราทดสอบงาน ทดสอบตัวเอง
ก็ถือว่าวันนี้คุณแม่ เป็นผู้จัดการ
ก็ก็ต้องดูแลเสื้อผ้าหน้าผมค่ะ
<laughs> เป็นโปรดิว เออดูแลป้าดแม่
ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมแต่ว่าแม่ก็จะอ่าสิพยายาม อ่าเบิ่งเขาห่างๆเอาจะดูห่างๆว่า
พี่น้องเบิ่งเอา
เขาจะประมาณไหนแต่ว่าแม่ก็สิแบบว่า อ่ากระเทนเทนเอาไปเบิดและล่ะเทนคำพูด แล้วก็สอนหลายๆอย่างให้ให้ขึ้นเวทีเพราะว่าหูหูจักเลยว่าครั้งแรกประมาณใดแม่จะรู้รู้จักว่า อ่าเขาเคยผ่านมาพี่น้องเนาะความรู้สึกของของคำว่าครั้งแรก การทำงานมันจะตื่นเต้นมันจะหลายๆอย่างมันจะประมา นี่แหละแต่ว่ากะกะสบายใจแต่ว่าอ่าเขาเขาออกงานน้ำเฮาตลอด บนเวทีใหญ่ เราก็เลยคิดว่าตรงนั้นก็คงสิบ่ห่วงปานใด
เนี่ย
แต่ว่าหมองที่ห่วงก็คือห่วงเวลาเขาจะพูด เขาสิเว้าจังใดประมาณใด กับพี่น้อง
อ่า
เนี่ยห่วงตรงนี้นะคะ
เอาจังสิเดี๋ยวขอเวลาจักสามที่เดี๋ยวย่างไปตรงนั้นแป๊บเดียวพอจะถามเบิ่งนี่พี่น้องมาแล้วครับบัดโอ้ นักร้อง
แสงมันได้ปะล่ะ
นะนักร้องในวันนี้ศิลปิน
แสงแสง
นะครับ
โอเค
ค่ายเพชรลำเพลิน นะครับที่จะออก
นี่ตรงนี้โอเค หรือว่าข้างหลังนี่เฉยๆอืม
ถือว่า มอบเสียงเพลง เสียงร้อง เสียงล่ำให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องชาวมื้อนี้บ้านหยังเกาะเว้าไหมดูเว้าไหมอย่าเว้าอย่าเว้าอ่าหัวลงมาหางต้องเว้าอ่าหางไปหาหัว <laughs> บ้าน
<laughs> ตีลังกาติลูก
บ้านดูว่าบ้านหยัง
บ้านโนน
บุ
บ้านโนนบุรี
ครับบ้านนนบุรีตำบลสำ
สำโรงทาบ
ครับอำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์จ้า
แน่เมืองสร้างครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ชมในคลิปนี้นะครับอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจเด้อทีมงานศิลปินมื้อนี้ก็สิมีนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นพระเอกเต้อัตชัยบ่ว่าสิเป็นพระเอกเล็กธนกิจบ่ว่าสิเป็นอ่านางเอกค่ายปนัดดาอ่าแล้วก็นางเอกนุบลสุยมนพร้อมทีมงานมื้อนี้ครับก็ไปถือว่าในนามมินิเนาะมินิครับฉะนั้นแหละก็แล้วก็ฝากสำหรับศิลปิน
ค่ะ
ถือว่าหัวหน้าน้อยมื้อนี้ครับพิเศษนิดนึงนะครับมื้อนี้ปาดผู้เดียวจวดจัดเก่าเพลงขันบ่พ่อจัดแถมให้ยักสองผลงานเพลงสามผลงานเพลงได้เด้อลูกเด้อคิดไว้ก่อนเลย เพลงที่จะแถมเอามันมันๆโจ๊ะๆอ่าหมอลำขาดขาดๆก็ได้ นี่ <laughs> พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องทะเบิงนะคะอ่าเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดตอนเพิ่นขึ้นเวทีนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสิให้พี่โมเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคลิปน่ารักน่ารักมาจะให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะ
ครับเอา
นะคะ
ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่นะครับ เขามากดติดตาม นี่คือน้องนีน่ากับคุณแม่ วันนี้ก็นะครับจะเดินทางทางคุณพ่อมื้อนี้ก็ติดภารกิจนะครับ จะเตรียมความพร้อมเพราะว่าสิเป็นทางพี่เวทีนะครับมื้อเช้านี้ก็ไปเบิ่งไม้อัดเบิ่งหยังที่จะเตรียมตั้งเวทีไว้นะครับ ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับวันปิดฤดูกาลคือปิดฤดูกาลคือวันที่
วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ พี่น้องเฮาตอนนี้รางวัลรางวัลที่เฮ็ดให้เสียมาให้พี่ให้น้องได้อ่ามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ
มาแล้วแม่นบ่
มาแล้วเพิ่นมาส่งแล้วส่งเพิ่นมาส่งไว้สำนักงานเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ขังไว้อยู่ใน แสดงว่าเต็มห้องแล้ว
ใช่ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นอีหยังแน่
ตู้เย็นอ่าตู้เย็นรุ่นจัมโบ้เลยค่ะสามเครื่อง
ปาด
พัดลมแปดตัว
ปาด
หม้อหุงข้าวแปดอ่าแปดเครื่องค่ะ
แม่ยังอีก
แล้วก็ทองคำสี่รางวัลค่ะ มีสร้อยคอทองคำสองแล้วก็แหวนสอง
โอ้
นะคะ แล้วก็อ่าเงินรางวัล
พี่น้อง
เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาท สิบสอง รางวัล
นี่พี่น้องครับ พี่น้องอย่าพลาดในงานนี้ครับ วันปิดฤดูกาลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬากลางตำบลแพงครับ พี่น้องรุ่นโชค หางบัตรบ่ว่าสิเป็นพี่น้องสนับสนุนในในกลุ่มก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเบิด
มี มีร่มด้วยเนาะมีร่มเก้าสิบเก้า
แล้วก็
เก้าสิบเก้าอัน
ล่มเกือบร้อยขั้นนะครับฉะนั้นละกะฝากพี่น้อง
ใช่
เอฟ ซี แฟนคลับเด้อเอานี่ละนะครับสิเดินทางแล้วปลอดภัยโชคดี
ขอบคุณค่ะ
นี่ใช่ครับแม่
ขอบคุณค่ะ
เจอกัน เจอกันที่สำโรงทาบเย็นนี้นะคะ คืนนี้นะคะ แล้วก็พี่น้องกะผู้ใดมาใดหนางานมือพิฤดูกาลก็พอกัน ยี่สิบสอง มิถุนายน ที่สนามกีฬาตำบลแพงของเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
นี่ครับปลอดภัยเลยลูกเด้อกับแม่ครับครับครับ